ครับสวัสดีครับเจอโปรโอ่งเช่นเคยสไตล์โปรโอ่ง วันนี้เอาน้องไตเติ้ลมาเป็นแบบอีกแล้ว นักกอล์ฟเยาวชนเชียงใหม่เห็นไหมครับ กำลังจะดังครับกำลังจะเก่งพัฒนาการไปเรื่อยๆน้องไตเติ้ลสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้จะมาโชว์ระยะเก้าสิบหลา เห็นไหมครับเก้าสิบหลาถึงธงธงขาวนี่นะครับ ยืนสูงกว่าลูก โดยการแบบว่าน้องเติ้ลเขาจะตีระยะเท่าเดิมหมด เก้าสิบหลาหรือร้อยหลาน้องเติ้ลตีได้หมดเลยแต่นี่จะตีระยะเก้าสิบหลานะครับถึงธง ลูกสูงกว่าขา โดยการน้องเขาจะตีหลักการโดยอยู่ว่า ของสไตล์โปรโอ่งนี่หมายความว่าการยืนตี ยืนขากว้างกว่าปกตินิดนึง ไม่ต้องเผื่อซ้ายนะครับเพราะส่วนมากนักกอล์ฟส่วนมากจะตีเหล็กอะไรก็เผื่อซ้ายหมด อันนี้คือ เป็นเวทนะครับเป็นเวทห้าสิบสองยิงตรงได้เลยครับเอาน้องเติ้ลโชว์ดิ ไม่ไม่ไม่เผื่อซ้ายเลยนะครับเห็นไหมครับ เก้าสิบหลาสบายสบายเลยครับเห็นไหมน้องเติ้ลเขา สบายมาก เห็นไหมครับไม่ต้องเผื่อซ้ายเลยแทงได้หมด ช่วงล่างซ้ายนิดเดียว ตีแต่ร่องบน อ่าเห็นไหมครับสวยมากเลย นี่เห็นไหมครับสบายสบายเก้าสิบหลากับน้องเติ้ล สไตล์ของพระองค์หมายความว่า ยืนสูงกว่าลูกคือยืนสูงกว่าลูกโดยการใช้เวท ห้าสิบสองเอ้ยห้าหก ห้าแปดหกสิบ นักกอล์ฟทั่วไปจะเผื่อซ้ายกันใช่ไหมครับเพราะยืนสูงกว่าลูก ต่อไปไม่ต้องเผื่อครับยิงตรงได้เลยนะครับ น้องเติ้ลโชว์มาหลายคลิปแล้วดีมากขึ้นเรื่อยๆเก่งมากขึ้น นะครับโอเค
เดี๋ยวครับที่เสียงดังนี่เขาก่อสร้างหันไป
ได้ไหมไหมเห็นไหมเออเห็นไหมจะเสียงดังไปหน่อยใช่ไหม
หันไป หันไป ครับเสียงดังไปหน่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเคสวัสดีครับ